วันนี้ครบรอบแต่งงานปีที่แปดนะครับ ผม แอบมาเข้าห้องน้ำ มาเช็คของ เดี๋ยวจะ Surprise ปุ้ย ตอนแรกบอกไว้ว่าปีนี้เนี่ย อาจจะอดไม่ได้แหวนครบรอบแต่งงาน แต่จริงๆแล้ว เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ เอาแล้วได้เวลาชนแก้วแล้ว สุขสันต์วันครบรอบแต่งงาน ปีที่แปด
ขออีกรอบได้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ รอบนี้แหละ
ว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียวอ่ะ อย่าอิจฉากันนะ
ปีที่แปดแล้ว วงที่แปดด้วย ว้าว ว้าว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  มันมืดแล้วมันไม่สะท้อนเลย
ทำไมมันยิ่งเล็กยิ่งเล็กลงอ่ะ
เออ มันได้ก็บุญแล้วล่ะ
ขอบคุณมากนะคะ อันนี้อันนี้ปีที่หนึ่ง ปีที่สาม ปีที่แปด เห็นไหมว่ามันเล็กลง <laughs>
เธอกะว่าไม่ได้แล้วสิ
เขาคิดอยู่แล้วว่ายังไงเขาก็ได้
เอ้ย ไม่จริงหรอก
เพราะว่าผัวเขาน่ารักที่สุดในโลก
ไม่จริงหรอก เธอต้องกะว่าปีนี้เธอไม่ได้แน่ๆ
<laughs>
ฉันรู้
ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องก็ได้ไง
ไม่ได้หรอก ก็บอกแล้วว่าจะให้ทุกปี มันก็ต้องให้สิ แต่ว่ามันก็อาจจะเล็กลงหน่อยนึง ตามสภาพเศรษฐกิจ
สะกิด
อืม
มันก็จะเล็กลงเป็นเรื่องธรรมชาติ
ถูก อืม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  อืม
ฉันอาจไม่เป็นดังเจ้าชายที่ดีพร้อมที่สุดแต่เป็นมนุษย์ที่จะรักเธอตลอดไป ฉันอาจไม่เป็นเช่นน้ำตาลที่หวานได้มากมายแต่ต่อไปนี้จะขอรักเธอตลอดกาล และจากวันนี้ฉันขอสัญญาเธอด้วยหัวใจ จะนานเพียงไหนยังคงรักเธอไม่ยอมเปลี่ยนแปลง จะทำตัวดีอย่างที่สุด ทุ่มเทไม่มีหยุดให้ยอดมนุษย์ก็ทำเท่าฉันไม่ได้